สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะค่ะวันนี้ไลฟ์สดนิดนึงนะเรามาอยู่แบ็คแคนยอนขออนุญาตถอดแมสนะคะแต่ว่าสเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยฉีดตลอดเวลานะฉีดฉีดฉีดตลอดเวลาค่ะวันนี้เราแต่งกายชุดพื้นเมืองนะคะเคยใส่มาแล้วแต่กระโปรงกระโปรงค่ะกระโปรงเป็นอย่างนี้นะ อ่ากระโปรงปักเลื่อมค่ะกระโปรงนะปักเลื่อมค่ะ แล้วก็เครื่องประดับค่ะเครื่องประดับวันนี้ ใส่ turquoise ค่ะน่าจะเป็นของอิสราเอลค่ะแล้วก็หินหยกพระแม่กวนอิมนะคะยังยังห้อยอยู่ยังห้อยอยู่ค่ะจัดเต็มจัดเต็มนิดนึงค่ะแล้วก็ เหรียญพระผู้เป็นเจ้าองค์จิตจักรวาลพระบิดาแห่งจิตวิญญาณพระผู้เจ้าเหนือสรรพสิ่งทั้งปวงนะคะแล้วก็ด้านหลังก็เป็นท่านเทพเจ้าอัคคี phoenix bird ค่ะตุ้มหูไม่ได้จัดเต็มเป็นตุ้มหูเพชรนะคะค่ะเพราะว่าต้องสวมแมสขี้เกียจใส่ตุ้มหูแบบตุ้งติ้งตุ้งติ้งค่ะเสร็จแล้วก็อ่าหินสีค่ะน่าจะมาจากประเทศแถวอิสราเอลประเทศแถวแขกๆนะคะหรือว่าหินทิเบตแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่หินทิเบตค่ะเพราะว่าหินทิเบตจะอีกลักษณะหนึ่งราคาสูงนะคะอันนี้หลายพันนะ ต่อรองเขาอันนี้ก็ทำจากเงินแท้ค่ะแล้วก็อันนี้ก็ทองคำอันนี้ก็สาย wristband ส่วนด้านนี้อันนี้หยกหยกหลายพันนะสามพันเขาตั้งไว้ห้าพันน่าจะต่อเขาได้สามพันจำไม่ได้ละนี่คือหยก และส่วนอันนี้เป็นอัญมณีค่ะคือช่วงนี้มันร้อนก็เลยต้องใส่เครื่องประดับ ช่วงจำพวกหินมันจะได้เย็นๆอันนี้เราสั่งเขาทำได้คือ สายคอเนี่ยค่ะอันนี้เส้นแล้วเท่าไหร่นะไอ้เม็ดนี่เป็นพันเลยนะ turquoise อ่ะยิ่งเม็ดใหญ่ยิ่งแพง turquoise นี่แพงมากนะคะที่ฝรั่งชอบใส่ อันนี้ไอ้เส้นตรงเนี้ย อ่าเป็นหนังเทียมเขาก็จัดทำให้เราได้ว่าจะเอาความยาวเท่าไหร่คุณจะเอาแบบติดคอแบบยาวลงมาเราซื้อสองเม็ดมีเม็ดแบบหยดน้ำอันนั้นหินสีชมพูนะคะค่ะหินสีชมพูก็อีกอีกอีกอันหนึ่งค่ะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ใส่มาคือชอบซื้อตอนนั้นฮิตมากเล่นหินสีนะคะที่ให้คุณแม่ก็เยอะแยะค่ะเป็นในทูมาทูมารีนทูมารีนอะไรนั่นนะคะอันนั้นก็สามสี่พันค่ะอันนี้ก็ค่ะก็ช่วงนี้ก็สนุกสนานกับการแต่งตัวถึงแม้ว่าจะต้องสวมแมส สวมแมส ถ้าสวมแมสก็แต่งตัวสวยได้สวมแมสอย่างเงี้ยนะ สามารถแต่งตัวสวยได้ ตอนนี้กำลังจะเตรียมทานอาหารนะคะ เนี่ยนะแล้วตุ้มหูเราขี้เกียจใส่คล้องไงเพราะว่าเดี๋ยวมัน มันติดนู่นติดนี่ค่ะ ก็ต้องสวมแมสอีกแล้ว แล้วสเปรย์เนี่ยพกไว้เลยค่ะตอนนี้อาหารเหรออันนี้เอามาด้วยถั่วเน่าแคบค่ะของแม่บ้าน อร่อยค่ะสิบห้าบาท เผื่อกินไม่อิ่มนะคะอันนี้ขอถอดก่อนเพราะอาหารมาหมดแล้วค่ะก็คืออาหารมังสวิรัตินะคะข้าวเปล่า เราก็กินวนไปวนมานั่นแหละต้มยำเห็ดน้ำใสเพราะร้อนๆมีสมุนไพรพวก ขิงข่าตะไคร้ขิงไม่มีข่าตะไคร้พริก ใบมะกรูด อะไรนะแล้วก็มะเขือเทศอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรารีบทานแล้วก็เราก็ยังชอบทานชานมเย็นอยู่นะหวานน้อยค่ะหวานน้อยนะคะทานน้ำตาลเยอะไม่ดีค่ะน้ำตาลนี่ไม่ดี แล้วก็ใช้พลังงานร่างกายใช้ไม่หมดก็จะไป สะสมเป็นไขมันนะคะ อ่างั้นเดี๋ยวก็เราก็จะรับประทานแล้วนะคะไลฟ์สดก็ไปเท่านี้วันนี้ก็คือ อ่า แต่งานงานงานถามว่า งานถามว่าเมื่อวานโอเคแล้วกับที่อ่า ที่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 มีไม่ไม่เข้าใจกันกับท่านผู้จัดการนะคะก็วันนี้ก็โอเคเราก็ให้ทาง น้องๆทีม Help Desk นะคะสอนสอนวิธีการเปิดจากระงับบริการอินเทอร์เน็ตบ้านนะคะเขาเรียกว่า Reconnect นะคะอันนี้ก็น้องเขาก็ไม่เห็นหน้าจอสอนไม่หมดค่ะเพราะพอมีลูกค้ามามาเปิดจากระงับจริงนะคะมันมีเดือนกุมภามีนาเมษาใช่ไหมคะ อ่า เขาก็ขอจ่ายสองเดือนก่อนเดือนกุมภากับมีนาค่ะเมษามันยังไม่ถึงวันที่สามสิบเมษายนนะคะก็เดี๋ยวจะมาจ่ายเดือนพฤษภาอ่ะคราวนี้ถ้าเวลาไม่เคลียร์หน้าจอนะคะจ่ายชำระไม่หมดมันก็จะไม่เปิด auto run นะคะเพราะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้าไปเปิดเองคราวนี้วิธีการเปิดตรงนั้นอ่ะ ก็ โทรให้ขอเจ็ดห้าห้าเจ็ด Help Desk สอนให้อันนี้น้องเขาไม่เห็นหน้าจอสอนไม่หมดค่ะพอมาถึงเราเปิดจริงอ่ะพอดีน้องข้างในทำเป็นนะคะก็เลยมาต่ออีกนิดนึงแล้วก็จดเพิ่มค่ะเปิดเพิ่มอันนี้ก็ลองทำจริงละเปิดได้เรียบร้อยค่ะนะคะก็ billing เดินนะคะอ่าลูก ลูกค้าใช้งานได้ปกติค่ะก็ไอ้ตรงนี้แหละค่ะที่เราต้องการวิธีการเปิดจากระงับก็เลยมีมีปัญหาความไม่เข้าใจ เสียงสูงกับท่านผู้จัดการไปนิดนึงนะคะนิดนึงอย่างที่เราบอกค่ะ เรายังไม่ใช่เป็นนางฟ้า <laughs> และก็ยังไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะถ้าดีร้อยเปอร์เซ็นต์ก็นิพพานได้แล้วค่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็มีบ้างมีบ้างนะคะคนทำงานนะคะต้องมี ปะทะกันบ้างนะคะค่ะด้วยความที่เราเป็นคนแบบอยากได้เร็วๆเออนะคะเหมือนเอาแต่ใจตัวเองนั่นแหละเอออยากได้เร็วๆค่ะน้องเขาก็พยายามที่จะแบบ ทำให้อยู่วันนี้ก็เลยทำให้เลยนะคะพิมพ์คอมให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็จริงๆเมื่อวานก็คือน้องเขาบอกเออ เดี๋ยวเขาเปิดให้นะคะคราวนี้เราก็แบบก็ เกิดถ้าวันใดน้องไม่อยู่หรืออะไรเงี้ยจะได้ ถ้าเปิดเองเป็นนะคะก็ไม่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 เดือดร้อนใครอ่าเราก็มาเปิดเปิดจากระงับกันฝึกการเปิดจากระงับกันนะคะส่วนบริการอื่นก็เปิดไปแล้วและไอตัวเนี้ยไอโปรแกรมตัวเนี้ยเขาเรียกว่า โอ เอ็ม ยู ดี บี สองจุดศูนย์ มันสามารถเปิดได้หลายบริการนะคะก็คืออินเทอร์เน็ตบ้านนะคะโทรศัพท์พื้นฐานนะคะ แล้วก็โทรศัพท์ ของแคททำเองของของโทรศัพท์พื้นฐานผ่าน ที โอ ที เก่านะคะตอนนี้ก็รวมกันแล้วควบรวมแล้วเป็นหนึ่งเดียวกันเป็น เอ็น ที นะคะ Nation Telecom Company Limited เขาเรียกว่าอะไรโทรคมแห่งชาติจำกัดมหาชนค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไลฟ์สดเราไปแล้วนะคะเราจะทานข้าวแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ